นี่ครับ เดี๋ยวมาลองดูท่อนใหญ่หน่อยสิเป็นไงบ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พี่ยามก็จะมาเล่าถึงมีดที่เหมาะสมในการใช้ตัดกิ่งไม้ในสวน ตัดลิดกิ่งไม้นะเป็นกิ่งไม้ที่มีขนาดไม่ใหญ่ ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย กิ่งไม้ใหญ่ของพี่ยามหมายถึงว่า ก็คงจะประมาณนี้ครับสามนิ้ว ส่วนกิ่งเล็กๆที่ว่าก็คือตัวท่อนล่างเนี่ยอยู่ประมาณสักนิ้วครึ่ง เพราะนั้นวันนี้สิ่งที่พี่ยามจะมาเปรียบเทียบก็คือว่ามีด แบบไหนที่เหมาะที่จะ ใช้ในการตัดลิดกิ่งไม้ในสวนมากกว่ากันระหว่างมีดที่มีสันหนารูปทรงบึกบึนกับมีดที่มีสันบางน้ำหนักเบารูปทรงมันจะบอบบางหน่อยนึง มีดสองเล่มนี้เล่มหนึ่งเป็นของช่างล้านนครพนม อีกเล่มหนึ่งเป็นมีดของช่างหำสำราญนะครับถ้าดูผิวเผินสองอันเนี่ยรูปทรงคล้ายๆกันมากเลยแต่ถ้าดูในรายละเอียดเนี่ยของช่างล้านจะเป็นมีดที่ทรงบึกบึน ฟูแท้ง ด้ามทำมาอย่างดีเลยของช่างสำราญเนี่ยเป็นมีดทรงบอบบางเปรียบเทียบตัวสันเนี่ยเห็นชัดเจนเลยสันมีความบางกว่าของช่างล้านเนี่ยประมาณเกือบแปดมิลส่วนของ ช่างสำราญประมาณห้ามิลเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดูกันดีกว่าว่าของใครเหมาะที่จะใช้งานแบบไหนมากกว่ากันวันนี้พี่ยามก็จะมีต้นมะม่วงที่เอามาใช้ทำแบบทดสอบ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการลิดกิ่งก่อนดีกว่า เห็นไหมครั้งเดียวอันเนี้ย สะท้อนมือ น้อยมาก คำว่าสะท้อนมือน้อยมากก็คือว่าสะท้านมือหรือสะท้อนมือเนาะเวลาเราใช้งานเนี่ย มันจะไม่สะท้อนเข้ามามือเรา อันนี้ของช่างล้าน หักเหมือนกันขออีกรอบนึง คือพอมันสะท้อนมือเนี่ยการตัดอาจจะใช้เวลานานหน่อยนึง เดี๋ยวเรามาลองของช่างสำราญอีกสักรอบนึงบริเวณโคนนะครับ นี่นะครับพอไม่สะท้อนมือก็เวลาตัดก็ รู้สึกไม่กินแรงประกอบกับคมมีดเขาคมด้วย เอาครับเดี๋ยวเรามาลองของช่างล้านบ้าง เรียบร้อยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวทรงมีดเองที่ออกแบบมาไว้สำหรับการใช้งานหนัก มันก็เลยมีน้ำหนักเยอะเนาะ พอมีน้ำหนักเยอะปุ๊บเรามาใช้กับงานที่มันเบาๆเนี่ย ความที่ว่าเราสับลงไปปุ๊บ แรงมันก็จะ ลงไปยังไม่หมดใช่ไหม มันก็สะท้อนเข้าหามือเรา ส่วนมีดซึ่งรูปทรงบอบบางกว่าของช่างสำราญเนี่ย ลงปุ๊บแรงมันก็จะพอดีมันก็ไม่สะท้อนเข้ามือ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของผมนะสำหรับในการเลือกใช้งานเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะเลือกตามที่ตัวเองชอบใจนะครับ ทั้งรูปทรงรูปร่างใบมีด แต่ของผมเนี่ยบางเดือนผมใช้งานตัดแต่งกิ่งไม้เป็นหลักก็ จะเลือกมีดที่ใบบางๆ ขนาดไม่ต้องใหญ่มาก เพราะว่าเวลาเราตัดทั้งวันเนี่ยมันหนักนะ นะครับ แล้วบางเดือนเราก็มือสมัครเล่นเนาะไม่ใช่ที่เป็นเกษตรกรเป็นชาวสวนจริงๆอันนั้นนะเขามีแรงเยอะกว่าเรา นี่ครับ เดี๋ยวมาลองดูท่อนใหญ่หน่อยสิเป็นไงบ้าง นี่ครับ เรียบร้อย อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่ามีดไม่ดีนะครับ มีดดีทั้งคู่แหละ เพียงแต่ในเชิงของการใช้งานเนี่ย เราก็ต้องเลือกมีดที่เรา ถนัดมือ หรือว่าใช้แล้วมัน เปลืองแรงน้อยกว่า เรียบร้อยครับวันนี้ ก็คงจะพอเปรียบเทียบไปเห็นครับว่าเวลาที่เราจะเลือกมีดมาใช้งานสักเล่มหนึ่งเนี่ย บางทีความหนาของตัว สันมีด น้ำหนัก รูปทรง การออกแบบ มีผลต่องานที่เราต้องการเอาไปใช้จริงๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ